สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลง Spiral Abyss นะครับ ว่าใช้ทีมไหนแบบไหนแล้วมันจะผ่านได้ง่ายสำหรับคนที่ของไม่ได้ตึงมากนะครับ อ่ะ มาดูตัวของ monster รอบนี้ก่อนนะครับ ด่านแรกเนี่ยมันจะมีตัวของรถแมคโครสองคัน ซึ่งมันจะเป็นธาตุน้ำแข็งนะคราวนี้นะครับ แล้วมันจะเป็นธาตุมืดนะ เออ ซึ่งมันเหมาะสำหรับการเอาแบบตัวที่เป็นตัวธาตุแสงหลายๆตัวมานะครับ อย่างนิวิเลตอย่างเงี้ย เออ แล้วมันก็จะสามารถ stun ตัวของ อิลินัสเซลตัวนี้ได้ด้วยนะครับ มันก็จะง่ายขึ้นนะ อืม ด่านสองมันก็จะเป็นพวกเอเลมงเลไมสังเกตนะครับ เนี่ยมันจะเป็นตัวแบบออกมาทีละสองตัวนะ ออกมาเป็นคู่เป็นคู่นะครับ มันจะยืนใกล้ๆกัน แต่ว่าพอมันออกมาปุ๊บมันจะขาแข็งน้อยพวกนี้ มันจะขาแข็งก่อน เราต้องฆ่าลูกมันก่อนแล้วถึงจะรวบมันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ มีตัวรวบก็ดีนะครับ เออ ค่อนข้างมี มีตัวรวบค่อนข้างดีนะครับ ส่วนไอ้สองตัวเนี้ย มันจะมีตัวปืนตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตัวเดินตัวหนึ่งครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะออกมาสองเว็บเหมือนกันนะครับ แต่เลือดมันไม่ได้เยอะ มันง่ายนะครับ มันง่าย มันเป็นธาตุมืดเหมือนกันนะครับ ไอ้ข้างบนอ่ะไม่ยาก ห้องสองห้องสามอ่ะไม่ยาก มีแค่ห้องแรกนะครับ ห้องแรกเนี่ยจะยากหน่อย เพราะว่าตัวของรถแมคโครอ่ะ มันจะเดินแบบเดินโง่ เดินมั่ว เดินอะไรมากนะครับ ทุกคนครับ เออ มันก็ถ้าเริ่มต้นอ่ะ เราวิ่งเข้าไปตรงกลางมัน มันก็จะเดินเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็เข้ามาชนกัน แล้วมันก็อาจจะอยู่จุ๋มกันได้ แล้วเรารีบฆ่ามันตอนนั้น ถ้าใครของแรงพอมันก็ฆ่าได้ทีเดียวสองตัวได้นะครับ หรือใครเล่นแช่แข็งอย่างเงี้ย มันก็จะฆ่ามันตรงตอนที่มันติดกันได้นะครับ แต่บางทีมันก็เดินแยกออกไปอีกทางหนึ่งนะ เออ แต่ถ้าใครเล่น Hyper Bloom หรือเล่นอะไรที่มันแรงๆนะครับ มันก็ตีทีละตัวมันก็ทันอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนเซลล์อิลินัสเนี่ย คราวนี้มันมาสองเม็ดก็จริงครับ แต่ว่ามันไม่มีตัวเลกเตอร์ไฟมาด้วยเหมือนคราวก่อน เพราะฉะนั้นรอบนี้มันจะง่ายกว่า เพราะมันจะเผาเราไม่ได้นะครับ เออ เราก็แค่เอาน้ำเอาอะไรมา stun stun มันนะครับ หรือใครมีตัวจากเมืองฟอนเทนมากด skill ดาบอาเคยัดนะครับ มันก็ปราบมันได้ง่ายนะครับ รอบนี้มันรู้สึกเลยว่าง่ายขึ้นเยอะนะครับ ง่ายขึ้นเยอะ ข้างล่างนะครับ จะมีตัว อีวาร์กมาก่อนเลยนะครับ Rune Serpent นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีความน่ารำคาญก็คือเราต้อง stun มันให้ได้นะครับ ก็คือตรงคอมันจะมีไอ้ลูกกลมๆเรืองแสงอยู่ สาม สี่ ห้า เม็ดนะครับ จังหวะที่มันจะกด ulti เนี่ยมันจะเรืองแสงขึ้นมาแล้วเราก็ต้องยิงนะครับ ให้ครบทุกเม็ดนะครับ ซึ่งมันเคลื่อนที่ไวอ่ะมันยิงยากมันเล็งยากนะครับ หลักการก็คือเราก็จะใช้ ulti ตัวละครหลายๆตัวนี่แหละ ulti ยัดเข้าไปนะครับ แล้วถ้ามันเป็นวงกว้างนะ ulti แต่ละตัวที่มันเป็นวงกว้างมันจะโดนนะครับ แล้วมันจะโดน stun พอดีนะครับ อืม พยายามใช้อะไรที่มัน hitbox กว้างๆนะ ซึ่งพี่พบว่าอีตัวฟูรินะนะครับ ถ้าอีปูอ่ะมันยิงพอดีนะครับ เออ มันยิงเข้าไปพอดีอ่ะ จังหวะที่มันจะต้อง stun พอดีอ่ะมันจะโดน stun เลยนะ เพราะว่า hitbox ของปูมันกว้างมากครับเออบางทีเราเอาตัว mage ตัวอะไรไปนะครับ มันจะตี stun ไม่ได้มันตีเอา mage เอานิวิเลตยิงมันไม่ดับนะครับเออเอานิวิเลตยิงมันไม่ดับ แต่ว่าถ้าปูมันใส่เข้าไปปุ๊บแล้วมันโดนพอดีอย่างเงี้ยมันก็ร่วงเหมือนกันนะครับเออถ้าใครมีฟูรินะนะสังเกตได้ว่าเออฟูรินะแม่งได้เปรียบนะครับ ด่านสองเนี่ยข้างล่างมันจะเป็นหนอนพี่แต้มอันนี้ตัวปัญหา เพราะว่า ตัวนี้จะถ่วงเวลาที่สุดนะครับเออมันถ่วงเวลาที่สุดแล้วก็ช้าที่สุดโดยที่หนึ่งคือตัวมันอ่ะมีความต้านทานทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะมีจังหวะที่ทำ damage มันได้จริงๆคือตอน stun มันนะครับซึ่ง มันก็จะ ทำ damage ได้เฉพาะธาตุที่ stun มันด้วยนะครับไอตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเป็นทีม combo อย่างเช่นทีม Reverse Melt นะครับเออตอนแรกเราก็ลองเอาการอยู่ Reverse Melt ไปอะไรเงี้ยหรือว่าหลายๆทีมที่เป็นทีม combo จะมีปัญหาเพราะว่าถ้าเราไป stun มันด้วยธาตุหนึ่งนะครับอีกธาตุหนึ่งมันจะไม่มี damage เช่นสมมุติเรา stun มันด้วยธาตุไฟนะครับธาตุน้ำแข็งก็จะตีไม่แรงเออหรือถ้าเรา stun มันด้วยธาตุน้ำแข็งธาตุไฟก็ตีไม่แรงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกดูดีๆว่าตัวที่เราเอาไปเนี่ย ใครมันแรงกว่ากันระหว่างกันอยู่หรือว่าตัวน้ำแข็งนะครับถ้ากันอยู่มันแรงกว่าให้เอากันอยู่ตันนะครับแต่ถ้าเซียงหลิงมันแรงกว่าให้เอาธาตุไฟตันนะครับ ง่ายๆเลยนะครับเอออย่างเช่นเราเล่น Raiden Nation อย่างเงี้ย damage มาจากเซียงหลิงเป็นหลักเราก็ตันไฟเข้าไปก่อนนะครับอย่า อ่าระวังไรเดนมันตันด้วยเพราะว่าตัวของสายฟ้าไรเดนอ่ะมันตันมอนพวกนี้ได้ง่ายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นวีนัสหรือว่าตัวของรูนเซอร์เพนเนี่ย ต้องระวังว่าถ้ามันไปตันตรงที่ไรเดน damage มันก็จะตกนะครับเออต้องพยายามเอาไฟตันมันให้ได้ก่อนง่ายๆก็คือเอาไฟจุดนะครับแล้วก็เอาลมมาเป่าทุกคนพอลมเป่ามันจะกระจายออกไปรอบตัวเจ้างูครับแล้วมันก็จะไปโดนลูกอ่าลูกไข่มันเองนะครับมันก็จะโดนตันด้วยไฟได้เองนะครับด่านสามไม่มีอะไรมากนะครับด่านสามเป็นหุ่นยนต์เบรกนะครับมังกรบิน เออเราก็แค่เอาธนูมาด้วยนะครับเพื่อมาตันมันลงมานะถ้าเราตันมันได้เราจะทำเวลาได้ไวมากแค่ประมาณนาทีนะครับหรือไม่เกินไม่เกินนาทีครึ่งหรอกนะครับเออต่อให้ของไม่แรงก็ไม่เกินนาทีครึ่งนะครับถ้าตันมันได้นะมันก็จะจบได้นะครับ อ่ะทีนี้มาดูทีมแนะนำนะครับถ้าใครมี Raiden Hyperbloom เนี่ย ก็จะสบายอยู่แล้วรอบนี้เนี่ยมอนตีเบานะครับตีไม่แรงมันไม่โหดนะครับเอออัลกอริทึมนั้นส่วนใหญ่คือง่ายนะครับมันแค่กวนตีแล้วก็เดินหนีเรานะครับถ้าเราตีแรงพอตีเร็วพอมันก็ผ่านได้ไม่จำเป็นต้องมีตัว heal เลยนะเออ Spiral Abyss รอบนี้ไม่จำเป็นต้องมีตัว heal ครับเพราะฉะนั้นเน้นแรงอย่างเดียวนะเอาแรงเข้าว่าอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นข้างบนเราจะยัด Hyperbloom ลงไปแค่นี้นะครับมันก็ผ่านได้นะครับข้างล่างเนี่ยเราใช้เป็นตัวของคุกกี้นะครับจะดีกว่าเออเพราะว่าเวลาอย่างตีหนงตีหนอนอะไรเงี้ยมะเฟืองมันหล่นกระจายหล่นมั่วครับบางที hitbox ของไรเดนมันจะฮิตตรงหัวมอนอย่างเดียวมันจะฮิตไม่โดนมะเฟืองนะครับถ้าเป็นคุกกี้มันจะกวาดพื้น มันเลยได้เปรียบปกติเนี่ย ไรเดนมันจะทำเวลาได้ดีกว่าคุกกี้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ วิเลยนะ เออ แต่รอบเนี้ยพี่สังเกตดูคือ คุกกี้ทำเวลาได้เร็วเท่าไรเดนเลยนะครับ เออ เร็วเท่าไรเดนเลย ถึงแม้ว่ามันตัวมันจะช้าแต่ว่าเวลาเล่นจริงอ่ะมันเร็วเท่าเลยนะครับ อืม ซึ่ง ulti คุกกี้มันก็ใช้ตันมอนได้อยู่ดีนะครับ เออ ตันมอนได้อยู่ดี เพราะนั้นไม่ต้องห่วงนะ อืม ว่าเราจะตันมอนไม่ได้นะครับ ถ้ามีสองตัวอย่างเงี้ย เอาไรเดนขึ้นบน เอาคุกกี้ลงล่างนะครับ จะดีกว่านะครับ แล้วก็ยัด Hyper Bloom เข้าไปนะครับ ทีนี้ต้องมีธนูด้วยนะครับ เออ เอาโคหลาย ถ้าใครมีโคหลายยัดโคหลายเข้าไปนะครับ โคหลายจะดีกว่าพี่ติ๊กนะ อันนี้บอกเลยนะครับ เพราะว่าพี่ติ๊กเนี่ย ด่านหนึ่งด่านสองมันไม่มีประโยชน์ครับ เพราะว่ามอนมันเล่นเป็น wave มันมาไวนะทุกคนนะ มันเป็นงูมุดขึ้นมุดลงนะครับ พี่ติ๊กมันไม่ไม่ไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นนะครับ ถ้าเราเอาฟูรินะไปอย่างเงี้ยทีมพี่ติ๊กแบบนี้นะครับ ตัวของ ฟูรินะมันแปะน้ำได้ช้า มันจะกลายเป็นว่าเรา Hyper Bloom ช้าเกินไปนะครับ เพราะว่ามอนมันไม่ได้ยืนให้ตีตลอดครับ พอมันมุดหนีเข้าไปอย่างเงี้ยซารอนมันก็แปะน้ำจังหวะแบบนั้นไม่ได้นะครับ พอมันมุดขึ้นมามันก็ติด common ไอ ซี ดี อีก กลายเป็นว่าน้ำมันจะมาช้ามาก นะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเล่นโคไลนะครับ แล้วก็เอาซิงคิวไปอย่างเงี้ยมันจะไวกว่า เออ หรือถ้าใครมีตัวของเยหลานนะครับ เราจะเอาเยหลานมาแปะน้ำก็ได้นะครับ แล้วก็ไปส่องน้ำได้นะครับ ขอให้มันมีธนูตัวหนึ่งอ่ะ ง่ายๆเลย ขอให้มันมีธนูตัวหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนเอาซิงคิวไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนะนำนะ ให้พวกบูมไปได้ทั้งบนและล่างนะครับ แต่ขอปาร์ตี้เต็มหน่อยนะครับ เพราะว่า เอ่อ ถ้าไปบนก็คือต้องทำเวลาหน่อย เออ เผื่อทีมล่างมันแบกหนอนพี่แต้มไม่ไหวนะครับ ถ้าใครเล่นแล้วไม่ผ่านนะครับ แต่ถ้ามีจงลี่อ่ะจะดีหน่อย ตรงหนอนพี่แต้มนะครับ หนอนพี่แต้มเนี่ย มันต้านเยอะนะครับ มันต้านทานเยอะ Hyper Bloom เนี่ย ถ้าของไม่ได้แรงพอนี่มันก็จะพอทำเวลาได้นะครับ ภายในหนึ่งนาทีห้าสิบอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ stun มันสอง wave นะครับ เรา stun ไวๆหน่อยอย่างเงี้ย เราก็ตีทัน แต่ว่า บางทีครึ่งบนเราแบกไม่ไหวนะครับ แบกเวลามาไม่ไหว เออ แนะนำว่าให้เอาจุงลี่มาด้วยเลยนะครับ รีแล้วก็คือเล่นผ่านไปเลย แล้วก็อีกรอบนึงก็เอาจุงลี่มานะครับ เอาจุงลี่มาลดต้านงูนั่นแหละ ง่ายๆเลยนะครับ อย่างเงี้ย เรายัดทีมอย่างนี้เข้าไปนะครับ เวลามันจะไวขึ้นเยอะเลยนะครับ เออ หนึ่งนาทีสี่สิบวิอะไรเงี้ย ก็คือตันหนึ่งรอบแล้วก็ตอนตั้งเสาเนี่ยมันก็มีโอกาสตายได้ละ เพราะว่าเรามีลดต้านสองที่นะครับ ก็คือจงลี่แล้วก็จากตัวของนาฮิดะที่ใส่สีพืชด้วยนะครับ เออ มันก็จะไวขึ้นนะครับ นาฮิดะมันกด skill E แล้วมันแปะแปะแปะตลอดนะครับ อันเนี้ยจะได้เปรียบในการตีหนอนพี่แต้มทีมแบบเนี้ย Hyper Bloom บนล่างดีนะครับ อีกทีมหนึ่งที่เล่นล่างได้ดีนะครับ ก็คือทีมนิหลูนะครับ ทีมนิหลูเนี่ย เราลองแล้วนะครับเออถ้ามีดาบประจำตัวนะถ้ามีดาบประจำตัว แล้วมี damage นะครับปกตินะครับถึงแม้ว่าตัวน้ำจะไม่ได้ใส่เซต อี เอ็ม มาไม่ได้ใส่เซต Hyper Bloom มาอะไรเงี้ย มันก็ทำเวลาได้ไวมากนะครับทำเวลาได้ไวมาก โดยเฉพาะการตีพวกหนอนทุกคนเพราะว่ามันไม่ต้องปิด Hyper Bloom นะครับมันไม่ต้องรอเอ่ออะไรไม่ต้องห่วงว่าไรเดนจะสับไม่โดนเม็ด Hyper Bloom อะไรอย่างเงี้ยมัน drop แล้วมันแตกเลยมันก็ทำ damage ใส่หนอนได้เลยนะครับเออถึงแม้ว่าทีมนี้มันจะไม่มีลดต้านจงลี่นะแต่ว่าด้วยความที่จำนวนของบูมมันเยอะกว่านะครับมันก็ทำเวลาได้เหมือนกันนะทำเวลาได้เหมือนกัน แต่มันจะไปยากด่านสามนิดนึงถ้าสมมติว่าทีมเรามาอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มีธนูติดมาด้วยนะครับเออ เพราะว่าทีมอ่าบลูมันอาจจะต้องมีฮิลด้วยไม่งั้นมันจะตายมาเฟืองเองนะครับเออถ้าเราไม่มี ไม่มีธนูมาด้วยเนี่ย ทีมบลูมนี่หลูก็ยังสามารถจบได้ทันนะเออจบได้ทันอยู่นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปอัพขึ้นมาให้ดูตอนในไลฟ์เราตัดมาจากไลฟ์นะครับ ก็คือถ้า เราแบกข้างบนมาหนึ่งนาทีเนี่ยข้างล่างจะมีเวลาเล่นสองนาทีครับเดรกมันจะบินอยู่ประมาณหนึ่งนาทีกับสิบวิทุกคน เออเราอาจจะตีตอนมันบินไม่ได้แต่ว่า พอมันครบหนึ่งนาทีสิบวิแล้วมันจะลงพื้นครับเออพอมันลงพื้นเนี่ยเราจะมีเวลาอยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ วินะครับในการเอาบลูมยัดซึ่งมันจะดูดพืชเข้าไปแล้วนะมันจะต้านบลูมนะครับเพราะเราไม่มีธนูมาตันมันเนี่ยมันจะต้านพืชด้วยนะครับแต่มันจะทันมันจะทันถ้าเรามีเวลาสองนาทีเต็มอ่ะทีมนี้หลูมันจะเล่นได้ทันนะครับถ้ามีดาบประจำตัวนะถ้ามีดาบประจำตัวต่อไปนะครับ ก็จะมีทีมโกงอีกทีมหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาตอนนี้นะครับก็คือทีม Hyper Carry Raiden นะครับถ้าใครที่มี Raiden ซี หนึ่ง ซี สอง อะไรเงี้ยแล้วมีซาระ ซี หก นะครับเออซาระก็จะเป็นตัวธนูที่สามารถเอาไปยิงตัวเดรกข้างหลังได้อยู่แล้วนะครับแล้วเราก็มีตัวยัดเซียงหลิงเข้าไปแล้วมีเชฟเวิร์ดนะครับอันนี้สำหรับคนที่มีเชฟเวิร์ดนะสำหรับคนที่มีเชฟเวิร์ด C อะไรก็ช่างนะครับถ้ามี ซี หก ก็แรงไปด้วยนะครับถ้ามี ซี ศูนย์ ก็ใช้ได้ละ นะครับ ทีมเนี้ยจะโกงมากครึ่งล่างเพราะว่ามันลดต้านได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีตัวลมมาสวงสเวอร์อะไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวของอย่างวีนัสอย่างเงี้ยมันจะโดนลดต้านสองธาตุเลยก็คือทั้งสายฟ้าและก็ตัวธาตุไฟด้วยนะครับเออทำให้ damage ทั้งทีมอ่ะมันเต็มมากอันนี้จะฆ่าวีนัสได้ไวมากครับเป็นทีมที่โกงไปเลยนะครับแล้วก็ไรเดนเองเนี่ยมันก็แปะสายฟ้าแล้วตันวีนัสได้ง่ายมากแล้วเราก็มีตัวคุโจซาระเอาไว้ตันตัว ลุนเด็กด้วยอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมนี้จะโกงแบบโกงแบบมากๆเลยสำหรับครึ่งล่างนะครับ แต่ถ้าใครมีทีมเล่นครึ่งล่างเอาไปครึ่งบนก็ได้นะเออแต่แต่แนะนำก็คือควรเอาทีมนี้ลงครึ่งล่างเพราะว่ามันโกงกับวีนัสจริงๆทุกคนมันจะทำให้เราผ่านวีนัสได้แบบสบายๆนะครับ ด่านสองเนี่ยบางทีถ้าของเราไม่แรงนะครับ ตัวของวีนัสเนี่ย เราต้องตันมันสองรอบนะ ต้องตันมันสองรอบ พอต้องตันมันสองรอบข้างบนจะต้องทำ ภายในหนึ่งนาทีมาให้ได้ครับ เก้าศูนย์ศูนย์ อ่ะจะต้องเห็น เก้าศูนย์ศูนย์ ลงไปข้างล่างนะครับ ถ้าไม่มี เก้าศูนย์ศูนย์ เนี่ย แต่นิววิลเลจอาจจะได้เปรียบนะครับ ด่านแรกเนี่ย ด่านสามนะครับ monster มันแพ้นิวมานะครับ เออ มันแพ้นิวมาอยู่แล้ว แล้วก็นิววิลเลจเนี่ยมันตีเป็นหมู่นะครับ เออ ส่วนใหญ่มอนมันจะอยู่เป็นชิดๆเป็นหมู่นะครับ พอมันตีเป็นหมู่ได้มันก็จะเก็บมอนได้ไว อันเนี้ยค่อนข้างจะได้เปรียบ แต่ถ้าเราไม่มีนะครับ มันมีอย่างทีมอย่างเฮโซนะครับ หรือว่า ทีมละมุดนะครับ แช่แข็งนะครับ ที่บอกเลยว่า ละมุดไม่ต้องเอาฮิวไปรอบนี้นะ เอาแค่ เอ่อเลล่าไปอย่างเงี้ย ใครมีของแรงอ่ะครึ่งบนอ่ะผ่านได้นะครับ อูตงอูเต๋านะ เราเล่นมาหลายดีแล้วนะครับ เออ อูเต๋าก็ใช้ได้นะครับ อูเต๋าชายเนชั่น ไรเดนเนชั่นนะครับ ทีมอะไรก็ได้ที่มันตีแรงแล้วมันทำเวลาข้างบนได้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีไฮเปอร์บูมนะครับ เอายัดเข้าไปเลยนะครับ ความจริงความยากก็คือข้างล่างนะครับ ข้างล่างที่แนะนำเลยนะครับ ก็คือทีมโมโนนะ เออ เรายัดเข้าไปครับ อย่างเงี้ยสองน้ำแล้วก็เอาลมไปตัวหนึ่งแบบนี้นะครับ และอีกตัวหนึ่งจะยัดคิวยัดโล่ยัดจงลี่เข้าไปลดต้านอย่างนี้ก็ได้นะครับ เออ หรือ อาจจะเป็นแบบสองไฟนะครับ เออสองไฟที่เป็น ดี พี เอส ไฟนะครับหยางเฟยนะครับ เออ หรืออาจจะเป็นโยอิมิยะอย่างเงี้ย เออ ถ้าของใครแรงก็ไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ พยายามอย่าเอาตัวที่มันทำ combo กันไปเนาะ เออ ถ้าเราแบบมี ดี พี เอส เราก็โถม ดี พี เอส ธาตุนั้นๆลงไปนะครับ เพื่อเวลาเราลดต้านแล้วมันลดธาตุนั้น แล้วเราจะได้โถมได้นะครับ ตรงวีนัสนะ อืม ตัวของรุนเด็กอะเลือดมันไม่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ มันสามารถผ่านได้นะ มันสามารถผ่านได้ หรือเอ่อใครมีอายาโตะก็ยัดอายาโตะลงไปนะครับ หรือใครแบบมีชายก็เล่นชายได้นะ เออ ชายน้ำล้วนอย่างเงี้ยนะครับ เออ เอาไปยัดได้เราลองมาแล้วนะครับ ยัดเข้าไปเลย มันผ่านได้ง่ายมากนะครับ ผ่านได้ง่ายมาก ถ้าจะเป็นน้ำแข็งก็ได้นะครับ น้ำแข็งก็ได้ น้ำแข็งเนี่ย ถ้าใครมีการอยู่กับอายากะจะดี เพราะว่ามันจะเป็นต้องใช้น้ำแข็งเยอะๆเนาะ มันจะเป็นกันอยู่อายากะนะครับ แล้วคายะอะไรเงี้ย แล้วก็ลมหนึ่งตัวก็คือจินนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ เออ หรือใครมีเชิญเหอก็จะดีหน่อยนะครับ เชิญเหอก็ดี ใครที่แบบไม่มีเชิญเหอก็ ยัดคายะเข้าไปแทนแล้วกันนะครับ หรือจะเป็นไดโอน่านะครับ เอาไว้เติมพลังงาน ถ้าพลังงานอายากะมันขาดขาดมากๆอ่ะ ยังไงก็ต้องมีตัวเติมพลังงานเข้าไปนะครับ เนี่ย แต่ว่าติดธนูไปตัวหนึ่งเพื่อเอาไปยิงรูนเด็กเนาะ อืม อันเนี้ยบอกเลยว่าอายากะจะต้อง run rotation ได้ไวหน่อยนะครับ เออ ก็คือ ยัดเข้าไปเลยอย่างน้อยต้อง ulti ได้สามครั้งนะครับ เออสามครั้ง ถ้าใคร ulti สองครั้งเนี่ยจะต้องล้มมันได้สองครั้งนะ ซึ่งจะต้องใช้เวลา เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ เออ บางทีถ้าข้างบนมันแบกไม่ไหวอ่ะ เราต้องการจะจบไวๆนะครับ อายากะต้องทำฟื้นฟูมา อย่างเราเล่น อ่า อายากะ ซี ห้า นะครับ ไอ ดี หนึ่งเนาะเขาก็ไม่มีเฉินเหอนะครับเขาแต่เขามีการอยู่มามาอย่างเงี้ยเออเราก็เอาการอยู่ไปเอาจีนไปเอาไดโอน่าไปอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า เขาใส่สีน้ำแข็งมาแต่ฟื้นฟูมีร้อยยี่สิบจบไม่ได้นะครับจบยากมากคือจบได้แต่จบได้แต่แบบ ต้องเป็น เก้าศูนย์ศูนย์อะถึงจะจบได้นะครับคือต้อง ต้องล้มมันสองครั้งเพราะว่าพลังงานมันรีไม่ทันนะครับแต่เราไปสับของมาปุ๊บเนี่ย มีร้อยสามสิบกว่าสับร้อยสามสิบเจ็ดหรืออะไรนี่แหละนะครับ มันไวขึ้นแบบเห็นชัดเลยเราจบวีนัสได้แบบ เวลาเหลือสี่สิบวิอะไรเงี้ยเออเพราะว่าเรา ulti ได้แบบ สามสี่ ครั้งเลยนะครับเป็นทีมน้ำแข็งเนี่ยมันจะมีข้อเสีย มากกว่าทีมอื่นนิดนึงเพราะว่า monster มันจะดำดินนานกว่าปกติครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้เวลาอ่าสี่สิบวิในการขึ้น phase เนี่ยถ้าเป็นทีมอื่นเราจะมีโอกาสนะครับสี่ frame นะครับเออเพราะว่ามันจะขึ้นมา สองครั้งแล้วมันจะตั้งเสานะครับแล้วมันจะขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งแล้วมันถึงจะเข้าโหมด stun นะครับแต่ถ้าเป็นทีมน้ำแข็งเนี่ย มันจะได้แค่สาม frame ก็คือมันขึ้นมาเอ่อสองครั้งแล้วมันจะตั้งเสานะครับพอมันตั้งเสาแล้วมันจะขึ้น phase stun เลยนะครับมันจะเก็บพลังงานไม่ทันบางคนเอา ulti ไปยัดตอน phase stun เอ่อตั้งเสาอะแล้วเก็บพลังงานไม่ทันปุ๊บก็คือจบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีอายากะแล้วเล่นไม่ผ่านนะครับลองเช็คฟื้นฟูนะลองเช็คฟื้นฟูนะครับถ้ามีฟื้นฟูร้อยสี่สิบอะแล้ว ulti ได้เกินสามครั้งขึ้นไปอะยังไงก็ผ่านนะครับยังไงก็ผ่านหลาย ไอ ดี นะครับมีนิววิลเลจเนาะเออที่เราเล่นมาคือปั้นมาแต่นิววิลเลจอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่มีฟูริน่าเอาลงล่างได้นะครับเอาลงล่างได้แต่ตึงมากพี่บอกเลยว่าแต่ตึงมากเราเคยเล่นแบบไปแบบนี้เนาะแต่ถ้ามีจงลี่ลดต้านมันก็ยังโอเคนะเออมีซูโคสมาลดต้านแล้วก็เอาจงลี่มาลดต้านอย่างเงี้ยพี่แนะนำนะถ้าสมมุติว่าเรามีไฮเปอร์บลูมนะครับแล้วก็มีอีกทีมหนึ่งนะครับที่ อ่าแรงๆอยู่นะครับ แบบ damage มันพอๆกันของไม่ได้สุดทั้งสองทีมนะครับแนะนำว่าให้เอาไฮเปอร์บลูมขึ้นบนนะครับเพราะว่า ถ้านิวิเลตของมันไม่สุดนะครับมันจะแบกตรงเอเลไมต์ตรงเนี้ยนะครับเออถ้าของมันไม่สุดมันจะแบกเก้าศูนย์ศูนย์ตรงนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเอานิวิเลตลงล่างนะครับแล้วก็ไปลุ้น stun บนสองรอบเอานะครับแล้วเอาไฮเปอร์บูมอ่ะไปแบกข้างบนแทนนะครับไฮเปอร์บูมเนี่ยมันสามารถแบกข้างบนให้มันได้เก้าหนึ่งศูนย์ได้นะครับเออไฮเปอร์บูมส่วนใหญ่มันจะได้เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งห้านะครับถึงประมาณแบบนี้นะครับนอกจากว่าบางคนของแรงจริงๆมันก็จะแบบเก้าสองศูนย์ได้นะครับอืมอันนี้คือไฮเปอร์บูมมาตรฐานนะแต่ถ้าไฮเปอร์บูมแล้วของไม่แรงนะครับบางคนมี ความชำนาญธาตุแค่เจ็ดร้อยอ่ะ มันจะแบก ข้างบนให้ได้ เก้าศูนย์ศูนย์ ยากอยู่นะครับ ยากอยู่ มันส่วนใหญ่มันจะได้ แปดห้าศูนย์ ครับ แล้วข้างล่างเนี่ยถ้าของไม่ตึงมันก็จะไม่ผ่านนะครับ อันเนี้ยเราเคยลองแล้วนะครับ ก็รีไปบ่อยๆนะครับ อ่า อี เอ็ม เจ็ดร้อย อ่ะ แต่ว่าต้องเล่นให้ดีแบบดีจริงๆ ดีจริงๆเลยนะครับทุกคนครับ เออ ต้องแบบเอาคาซึฮะมารวบด้วยนะครับ ง่ายๆเลย ต้องมีแบบคาซึฮะมาดูดรวบมอนเข้ามาหากันแล้ว Hyper Bloom ทีเดียวให้โดนสองตัว แล้วก็ต้องเล่น อ่า รีให้ อาร์ เอ็น จี จระเข้มันไม่แบบวิ่งหนีอ่ะ เออ ถ้าจระเข้มันไม่วิ่งหนี มันแบบสามารถตีจระเข้ให้ตายตั้งแต่แรกๆได้อย่างเงี้ย มันก็ยังจะพอที่จะแบก เก้าศูนย์ศูนย์ ข้างบนได้อยู่นะครับ แล้วก็เอาทีมที่แบบอิเล็กเคขะไปลงข้างล่างแทน เพราะว่าถ้า Hyper Bloom มันแบกข้างบน เก้าศูนย์ศูนย์ ได้ละ ข้างล่างมันก็มีเวลา stun สองรอบมันก็ทำได้นะครับ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆนะครับ ลองเล่นแล้วไม่ไหวจริงๆก็มาลงคิวกับเราได้นะครับ เออ มาลงคิวกับเราได้ เอ่อ description อยู่ข้างล่างนะครับ ลงคิวใน description ข้างล่างนะ อืม ถ้าเข้า Discord ได้ก็เข้า Discord มานะครับ หรือมีแฟนเพจก็ทัก Message Inbox พี่มาด้วยนะครับ ลงคิวแล้วถ้าเป็นแฟนเพจหรือว่า Discord เองก็ตามก็ทัก Discord อ่า Inbox พี่มาหน่อยก็ได้ พี่จะได้รู้ว่าเออมีคนมาลงคิวนะครับ แล้วพี่จะได้จัดเวลาในการไลฟ์เนาะ แล้วก็จะได้ทักได้ด้วยนะครับว่าเออวันไหนพี่ไลฟ์แล้วพี่จะขอ ไอ ดี ตอนไหนอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ